อย่าตายก็พอนะครับ อย่าตายมั่ว อันนี้ผมก็ฟิกเล่นมานะ แล้วก็พลาดนะเกมในช็อตนี้ แต่เพื่อนเราได้ เราก็ได้ assist นะครับ นี่เพื่อนเราดึงมาละ ดึงออก เนี่ย cancel เหมือนผมเมื่อกี้นะครับ
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana,
แต่เราต้องดูว่าเพื่อนเราจะเสิร์ฟให้ได้ไหม เอาอีกแล้วโตโร่มาอีกแล้ว
You can't outrun my cannon.
ปัง เพื่อนบวก อันตีไปช่วยนะครับ
Bird.
สวย นี่ ไฟชนะ เนี่ยพยายามตายได้แต่ต้องตายแบบตายให้คุ้มครับ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม AommerMaoser นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Capheny เป็น rune แล้วก็เซต item พลังแฝงที่ผมออกเลยนะครับ ใน rank Con 39 ดาวนะครับ กดโซโล่นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เริ่มเกมมาผมก็จะออกเป็นดาบคีก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือการตั้งค่านะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อัพเป็น skill 1นะครับ Capheny ต้นเกม ชิ้นต่อไปก็เป็นรองเท้านะครับ แต่เราออกดาบคีมาก่อนจะได้กดเลนก่อนนะครับ เกมนี้เราเจอเป็นฟีนิกซ์ carry นะครับ ฟีนิกซ์นี่เราเล่นคาเฟ่นี่เวล1เรา trade ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว เคลียร์ไวไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะได้เมานกนะ เพราะเขาจะได้ติด wave
You can't outrun my cannon.
ออกรองเท้า อันนี้เราก็ trade สู้ไปเลยนะครับ แต่นี่เขากิ้งหลบนะ เราเลยแบบเลือดลดเยอะกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรไปเก็บเลือดหลังป้อมได้
Everything.
พยายามมอง map ดีๆนะครับ เผื่อโตโร่เข้ามาเติม
You can't outrun my cannon.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ รอฟาร์มเดียว ถ้า map มืดเราก็ไม่ต้องแทงดูนะ เนี่ยโตโร่โผล่บนเราค่อยแทงดู โตโร่กับ mage อยู่บนแล้วเราค่อยดูนะครับ
From now on, you will be preparing my afternoon tea.
เกมนี้ป่าเขาจบบน เมดโผล่กลางตัวโลหายนะครับ
I won't tolerate that.
เดี๋ยวเราก็เทรดไปเลยเนาะ อันนี้เห็นตูเลนมาแล้วนะตูเลนมาผมก็เคลียร์เลย เคลียร์จะได้เอานก
You can't outrun my cannon.
เอานกเอา อันนี้เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
Here come the wedding favors.
นี่ดูผมตอดดูผมตอด เจ็บเจ็บ น้ำตาคอเบ้านะ ไอ้นั่นอะถอยละ อันนี้เราก็มาเคลียร์เลนต่อนะครับ
A blessing.
มาเคลียร์เลนเพื่อให้เขาติด wave นะ พอเขาติด wave เราก็ค่อยไปเอามังกร ตอนนี้บนเยอะนะ เดี๋ยวเราก็มาเอามังกร
Off to the ceremony.
ถ้าเราเอามังกรเมื่อกี้เราจะเสีย creep ด้วยนะครับ creep ล่าง นี่แล้วก็ฟาร์มไป ฟาร์มตัวเล็กไป
A blessing from the cannon.
เมื่อกี้ fight บนเพื่อนเราเสียนะครับ เช็คแข็งด้วยนะครับ เวลาเล่นตอนทีม เอ๊ะ ตานี้นี่ทีมเขาไม่มีแข็งสักตัวนะครับ ก็จะเล่นง่ายหน่อย นี่ trade ไป ulti ไปครับ ค่อยๆยิงต่อเท่าที่ไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็ปล่อย อย่าตายก็พอนะครับ อย่าตายมั่ว อันนี้ผมก็ฟิกเล่นมานะ แล้วก็พลาดด้วยเกมไอ้ช็อตนี้ แต่เพื่อนเราได้ เราก็ได้ assist นะครับ เงินตอนนี้นี่ก็ได้อยู่นะ
Nina ho nataparin e
ชิ้นแรกผมจะออกเป็นดาบคีนะครับ
You can't outrun my cannon.
หลักๆของการกดโซโล่เวลาเล่น carry นี่ก็พยายามมอง map บ่อยๆครับ พยายามมองว่า ตัว roam กับตัว mage ครับสำคัญเลย นี่ วิธี combo เบื้องต้นก็จะแบบกดท่าแรก combo ฉีดไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ท่า2กิ้งสไลด์ยิงต่อ มันจะเป็นการ cancel animation นะครับ ถ้าเราไม่กดท่า2มันจะยิงเลเซอร์นัดต่อไปมันจะออกช้านะ ต้องกดท่า2 cancel นะ นี่คีเราเริ่มแรงแล้วพันกว่าละ นี่ก็มาตัดเต่าได้นะคนเราเยอะกว่า ตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะมาป่วน
You'll never find me on
นี่เพื่อนเราดึงมาละดึงออก
at my own wedding.
เนี่ยแคนเซิลเหมือนผมเมื่อกี้นะครับ ชิ้นต่อไปออกเป็นดาบคี เขาเรียกว่าดาบอะไรไม่รู้เหมือนนะครับน่าจะเป็นคีเล็กหรืออะไรสักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมดฟิกมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่ามาปิดนะครับ ถ้าแบบนี้นี่เรารู้ว่าเราตายก็ไม่ต้องกดฟิกนะ เก็บฟิกไว้นะครับ ตอนนี้นี่ก็ เสียไปป้อมแรกเราก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเกมมันก็อีกนานอยู่ เมื่อกี้อย่างเข้ามาเติมด้วยเราทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปบนเลยสลับเลยนะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นอย่างอยู่บนนะครับ นี่ ฟินิกซ์เขายังอยู่ล่าง เมจตายไปก็แสดงว่าบนมีตัวเดียวนะครับตอนนี้ รอเคลียร์หลังก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ
Everything
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็เอาตัวอะไรสักอย่างต่อ หาตังอันติตอดไป นี่ เขาบวกกลาง เรามาตัดนี้ต่อเลยนะ ไม่ต้องไปกลางนะ ถ้าเราไปกลางนี่ยังไงมันก็แพ้อยู่แล้วอะไฟมันก็
You can't outrun my cannon.
นี่ ช็อตนี้ผมจะเอาป้อมแต่เมดเขามาก่อนไอ้เหี้ย กลายเป็นผมไม่ได้เลย พยายามยึดพุ่มตรงนี้นะครับ เวลาเขามาเติมเราจะได้เห็น อันนี้ฟินิกซ์เขาใช้ skill มั่วนะครับ เสีย ulti ละ
From now on, you will be preparing my afternoon tea.
Catch them all!
ยิงไปยิงไป
I won't tolerate that!
เฮ้ยฟิกเหมือนกัน โอ้โห เนี่ยถ้าอย่างนี้นี่เราได้บิสิตได้ป้อมบนนะ ป่าเขาอยู่ล่างด้วยเราก็เอาบนต่อนะ ชิ้นต่อไปจะออกเป็นดูดเลือดใหญ่นะครับ Capheny เวลามีดูดเลือดนี่ก๊อตมากนะครับ
Off to the ceremony!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Everything
Your team has destroyed a tower.
A blessing from the cannon!
เวลาเป็นอย่างนี้นี่บนกับกลางเข้าอย่างนี้มากลางก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเคลียร์บนนะ เผื่อเล่นกลางได้นะครับ
You can't outrun my cannon!
พอไม่มีบวกอะไรเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปฟาร์มบนได้นะครับ อันนี้ผมจะเอามังกรนะ เพราะเห็นเขาขึ้น dark เมื่อกี้ ก็มาเคลียร์กลางเหมือนเดิม
Thank you for the
เล่น carry ตอนได้ป้อมข้างเสร็จแล้วพยายามอยู่ตรงกลางนะครับ เผื่อเวลาแบบเพื่อนบวกตรงกลางเราจะได้เอาป้อมต่อได้เลย แต่ถ้าเราไปป้อมข้างเนี่ย เราเวลาเพื่อนบวกกันไม่มีเราก็อาจจะแพ้เนาะ
You can't outrun my cannon!
แต่ในป่าเขาอยู่บนเราก็มาเอามังกรแล้ว คือเปิดมังกรนี่แบบเรารู้แล้วว่าเงินเรานำนะ นำหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆจะหาไฟแล้วนะ ป่าเขาอยู่นู้นอะ เอามังกรเสร็จ นี่เราก็มากลางต่อ อย่าไปติดกับเว็บล่างบ่อยนะ เคลียร์กลางนะ บนเสียก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันคือป้อมข้างอะ มันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ไปกันได้ก็ไปกัน
Everything needs to be spot on.
เนี่ยกลับกลางต่อ อันนี้เป็นลายการเดินเวลาผมเล่นแครี่เลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาย <laughs> น้องโตโร่นี่มาเสิร์ฟให้เราบ่อยมากเลยนะครับ เกมนี้
From the cannon. You can't outrun my cannon.
ฝากดูแลป้อมด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แตก ผิวจัดอะไอ้เหี้ยคาเฟ่อะคาเฟ่ออมนี่แม่งผิวจัดอะ ชิ้นต่อไปก็ออกเป็นดาบแดงนะครับ เพราะว่าเกมนี้นี่เขาตัวบางเยอะนะ ดูดูดูมันจะมาเอาผมอะแต่เอาไม่ลงอะ ตายห่ากันหมดอะ การเงินผมก็นำเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นำประมาณ101ฟาร์มต่อครับ ผมจะไม่ออกเป็นธนูฟ้าเพราะว่าเกมนี้เขามีตัวบางเยอะนะ ออกดาบแดงน่าจะคุ้มกว่า ฟาร์มต่อครับ แล้วก็เคลียร์ต่อได้ เพราะว่าเราดู map มาแล้วนะครับ ว่าเขาไม่อยู่ ฟาร์มเลนข้าง เลนข้างเสร็จปุ๊บพอเขามาข้างปุ๊บเราก็ไปกลาง เนี่ยอันนี้ก็บวกกลางได้นะ แต่เพื่อนเราต้องดูว่าเพื่อนเราจะเสิร์ฟให้ได้ไหม เอาอีกแล้วโตโร่มาอีกแล้ว ปัง เออเพื่อนเราเฮ้ย เพื่อนเราดึงไม่ได้นะครับ เราก็ไปตัดแดงแม่งเลยนะครับตอนนี้ late game แล้วครับ เล่นง่ายกันไหม ตอนนี้นี่โตโร่นี่08แล้วนะครับ จะได้เบอร์โทรแล้วนะ อีกนิดเดียว ผมก็ไปบนต่อนะ เพราะว่าเห็นหยานกับคีล่าโผล่นี่แล้วนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวแยกดันนะ ถ้าเขาโผล่แล้วเราก็ไปเคลียร์เลนข้างได้ เพื่อนบวกอันตีไปช่วยนะครับ สวย นี่ ไฟชนะ เนี่ยพยายามตายได้แต่ต้องตายแบบตายให้คุ้มครับ ชิ้นต่อไปออกก่อเกิดนะครับ อันนี้ผมก็จะเซตของเอาไว้สลับนะ โห เกมน่าจะจบแล้วนะครับอย่างนี้ นะครับ 40 ดาว โซโล่นะครับ MVP ด้วย โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็อยากให้ผมเล่นตัวอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ก็จะเป็น damage นะครับ เจอซินิเทียเมส้มด้วย โอเคครับ ขอบคุณครับ